ครับ สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับการรีวิวผ่านมาผ่านไปในรอบนี้ จากเพิ่งได้Mi หก ใหม่ๆ ก็เดี๋ยวมารีวิวขนาดหน้าจอนะครับว่าวันนี้ขนาดหน้าจอระหว่างMi สี่ Mi ห้า Mi หก เนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ ในหัวข้อนี้ผมก็จะรีวิวขนาดหน้าจอธรรมดาและการทัชสกรีน ส่วนฟังก์ชันอื่นๆ แล้วก็มาดูกันนะครับ เอ่อ Mi สี่ Mi ห้า Mi หก นะครับว่าขนาดหน้าจอการใช้งานเป็นไง สังเกตไหมครับว่า Mi หก ตัวใหม่ล่าสุดนี่ขนาดหน้าจอใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะฮะ ขนาดหน้าจอใหญ่มาก พื้นที่การใช้งานหรือแบบพวกอะไรพวกนี้จะMi สี่ก็หน้าจอนะครับ มี Mi หก นะฮะ เดี๋ยวผมไปเปรียบเทียบMi ห้า กับ Mi หก เลยสำหรับคนที่จะอัปเกรดนะครับ ว่าขนาดหน้าจอพื้นที่การใช้งานเป็นไง อ่ะ เดี๋ยวลองเลื่อนดูนะครับ เลื่อนนะนี่การเลื่อนนะครับ อ้าวเนี่ยรู้สึกว่าการเลื่อนหาเมนูของMi หก เนี่ยไหลลื่นมากเลยนะครับ ส่วนของ Mi ห้า นี่ก็นะ Mi หก นี่คือแบบลื่นเลย ส่วนภาษานี่ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ ยังไม่มีภาษาไทยนะครับ เอ่อ ในส่วนMi หก เนี่ย ฟังก์ชันใหม่ก็มีเพิ่มมาเยอะแยะมากมายนะครับ อย่างเช่นตัวอย่าง เอ่อ ค่าวัดออกซิเจน หรืออะไรพวกนี้นะฮะ แล้วก็ส่วนของการออกกำลังกายก็จะมีให้เลือกเยอะมากนะฮะ เต็มไปหมดเลย ครับ การใช้งานหน้าจอเนี่ยจะใช้งานได้เยอะกว่าMi สี่ Mi ห้า เยอะมากนะครับ ส่วน เอ่อ ลองลองเปรียบเทียบอะไรที่ เอ่อ สั้นๆกันนะครับ นี่ นี่ มี อ่ะ ส่วนนะครับ อ่า ลองมา เดี๋ยวลองมาวัด เอ่อ คลื่นหัวใจกันดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง อืม ว่าจะตรงกันไหม ลองดูนะครับ Heart rate นะครับ อ่าส่วนของMi หก นี่ไวมากนะครับ จับได้แล้ว ถ้าผมพูดก็อัตราการเต้นหัวใจก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ โอเคครับ อ่า แตกต่างกัน เล็กน้อยนะครับ แต่ก็ใกล้เคียง เอ่อ คราวนี้ ครับสำหรับ เอ่อ ตัวเรือนนาฬิกานะครับ อันนี้มีสี่ มีห้า มีหก ก็มีขนาดเท่าๆกันนะครับ ขนาดเท่าๆกันเปรียบเทียบ แต่คือสายนาฬิกานี่มีสี่ เอ่อ มีห้ากับมีหกเนี่ย สามารถใส่ด้วยกันได้นะครับ ส่วน ตัวเรือนก็ขนาดเท่ากัน น้ำหนักผม ผมไม่แน่ใจว่าน้ำหนัก แต่คือการใช้งาน ใช้งานหน้าจอนี่คือจะใหญ่มากฮะ จะใหญ่มากนะครับ ใช้งานได้ เต็มตามากขึ้น ทัชสกรีนได้ไวขึ้น ก็เปรียบเทียบสำหรับคนที่จะคิดจะอัปเกรดอะไรเครื่องใหม่นะครับ ก็ถามว่าคุ้มค่าไหมผมว่า ก็ ก็คุ้มค่าครับ ได้ไวขึ้น ใหญ่ขึ้น แล้วก็ เอ่อ มีตัว เอ่อ วัดออกซิเจนในเลือด เดี๋ยว สำหรับรีวิวผ่านมาผ่านไปในรอบหน้าเนี่ย เดี๋ยวผมจะวัดออกซิเจนว่าความ ความใกล้ เอ่อ ความแม่นยำจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับคลิปนี้แล้วก็สั้นๆนะฮะ สำหรับคนที่ท่านจะอัปเกรด เอ่อ จากมี่ห้าไปมี่หกนะครับว่า เอ่อ อยากได้ไหมนะครับ ผมก็เชียร์นะครับว่าโอเคเลย ใช้งานได้ใหญ่ขึ้น แล้วก็ ดูสดใส เอ่อ ดูไวขึ้นมาก น่าใช้มากครับ แล้วก็ธีมนี่หน้าจอนี่เปลี่ยนได้เยอะมาก นะครับ สวย โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาดูนะครับ สวัสดีครับ
อืม